สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลไชนีสซูเปอร์ลีกกันก่อนเลยครับ หูหันซอนะครับพ่ายกับทางด้านชงฉิงลีฟานไปหนึ่งประตูต่อสองเทียจินเทนด้านะครับเอาชนะด้านเจอเจนจวงยองแซงไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ต้าเหลียนนะครับเอาชนะด้านชินเตา เอฟ ซี ไปสี่ประตูต่อหนึ่งและเชียงไฮ้เสินหัวนะครับเอาชนะด้านเหอหนานเจียนเย่ไปสามประตูต่อศูนย์ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเมื่อคืนมีเตะหนึ่งคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพลิกล็อกพ่ายกับทางด้านวูฟแฮมตันไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งโดยหนึ่งประตูในนัดนี้ของวูฟแฮมตันได้ในนาทีที่แปดสิบสองครับจากทางด้านของเจ้ามูตินโญ่จบเกมครับแมนยูพ่ายกับทางด้านวูฟแฮมตันไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับ แมนยูอยู่ที่อันดับเจ็ดนะครับสิบเก้านัดมีสามสิบเอ็ดแต้มส่วนวูฟแฮมตันอยู่อันดับที่แปดนะครับสิบเก้านัดมียี่สิบแปดแต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษแคมบริดจ์ยูไนเต็ดครับเสมอกับทางด้านพอร์ตสมัธไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษเลดดิ้งเสมอกับดาร์บี้เคาน์ตี้ไปสองประตูต่อสองและสโต๊กซิตี้พ่ายกับทางด้านของเบสตันไปหนึ่งประตูต่อสอง ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะครับบียาริอัลนะครับเอาชนะด้านเลบันเต้ไปห้าประตูต่อศูนย์โอซาซูน่าพ่ายกับทางด้านแอตเลติกบิลเบาไปหนึ่งประตูต่อสามและคาดิซครับพ่ายกับทางด้านเซบีย่าไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลเซกุนด้าดิวิชั่นของสเปนอันกอกอนพ่ายกับทางด้านมาลาก้าไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนสำหรับฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะครับเซบีย่าครับอยู่ที่อันดับสองครับสิบเก้านัดสี่สิบเอ็ดแต้มส่วนทางด้านของเรียลโซซิดัดครับอยู่อันดับที่เจ็ดครับสิบเก้านัดมีสามสิบแต้ม บียาริอัลนะครับอยู่ที่อันดับแปดนะครับสิบเก้านัดยี่สิบแปดแต้ม บาเลนเซียนะครับอยู่อันดับที่เก้านะครับสิบเก้านัดมียี่สิบแปดแต้มทางด้านแอตเลติกบิลเบานะครับอยู่อันดับที่สิบครับยี่สิบนัดมียี่สิบเจ็ดแต้ม มาดูในโซนท้ายตารางกันบ้างนะครับโอซาซูน่าอยู่อันดับสิบสี่ครับ สิบเก้านัดมียี่สิบสองแต้มส่วนทางด้านของกาดิสนะครับ อยู่อันดับที่สิบเก้าครับสิบเก้านัดสิบสี่แต้มส่วนเลบันเต้ครับอยู่อันดับที่ยี่สิบครับสิบเก้านัดมีแปดแต้ม โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นไงกันบ้างนะครับหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูแล้วชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ